ใหม่ทุกมิติครับ แล้วก็มีความสปอร์ตมากขึ้นกับเทียบกับ X1 รุ่นเก่านะครับ วันนี้คือ X1 ปี 2023 นั่นเองนะครับผม โอเค พามาดูด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้าตัวนี้แบบบอกเลยว่าใหม่หมดนะครับ กับตัวเก่าเนี่ยก็คือ ตัวนี้มีการปรับปรุงทั้งตัวของกันชนด้านหน้านะครับ มีกล้องรอบคันมาให้เซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ไฟเป็น LED นะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวของตัวล้อที่เขาเรียกว่า Aero Dynamic นะครับ ขนาด 18 นิ้วตัวนี้ให้มานะครับ ด้านข้างครับมีตัวของกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็มีตัวของกล้องมองรอบคันให้นะครับ ตัวนี้งานหลังคานะครับเป็นตัวของ เหล็กหลังคาแล้วก็ตัว ขอบต่างๆ ก็จะตกแต่งด้วยงานของโครเมียม มาพร้อมกับตัวของ keyless นะครับตรงประตูทั้ง 4 บานเลย กุญแจนะครับ สังเกตได้ว่ากุญแจจะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ กุญแจก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวพามาดูด้านในกันนิดนึง ด้านในนะครับคันนี้ก็จะตกแต่งด้วยโทนสีน้ำตาลนะครับ ก็เรียกว่าสีมอคค่านะครับ พร้อมกับตัวของตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ตัวนี้แล้วก็คอนโซลต่างๆ จอนะครับ เป็นแบบใหม่แล้วเป็นแบบ cockpit นะครับ ตัวของแผงประตูหรือว่าตัวของคอนโซลตรงกลางเนี่ยตกแต่งด้วยลายของคาร์บอน Kevlar นะครับเบาะไฟฟ้าตัวนี้ให้มาทั้ง2ตำแหน่งนะครับ ทั้งผู้โดยสารแล้วก็ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ตัวของเบาะด้านหลังก็ให้พื้นที่ที่นั่งสบายนะครับ แล้วก็มีความ หรูหรานะครับ ตัวนี้พร้อมกับแอร์ของตรงกลางนะครับ เป็นคอนโซลด้านตรงกลางนะครับ ที่ให้แอร์มาด้วย ด้านหลังเช่นเดียวกันครับ ตกแต่งด้วยลายคาร์บอน Kevlar เช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่เป็น LED แล้วนะครับ แล้วก็มีตัวของไฟเบรกดวงที่3นะครับสัญลักษณ์ X1 นะครับกล้องมองหลังนะครับ พร้อมกับตัวของ กระโปรงนะครับ ด้านหลังที่เป็นแบบเตะเปิดได้แล้วนะครับคันนี้ โอเค ตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ Twin Power Turbo นะครับผมแรงม้าของเขาอยู่ประมาณ 204 แรงม้า นะครับ ราคาวันนี้นะครับเปิดกันที่ 1,950,000 บาทนะครับ ด้วยเลขไมล์เพียง 4,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ตัวของรถนะครับ รถเป็นปี 2023 นะครับ warranty เหลือๆครับ คันนี้ได้ warranty จากศูนย์มา 5 ปีครับ หมด warranty เดือน 10 ปี 2028 นะครับ เรียกว่า warranty แบบล้นๆกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็มาดูรถตัวจริงได้นะครับ เรียนเชิญที่ TT Premium Car นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนดูนะครับว่าคลิปหน้าเราจะพาอะไรไปรีวิวกันอีกทีนะครับผมได้ครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ